โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็มากับ แอดออน ที่เกี่ยวกับสถานที่โบราณนะทุกคนนะ ตามที่แบบเอ่อมี เอฟ ซี ได้คอมเมนต์ไว้นะทุกคนนะ แบบขอไว้ว่าพี่ผมอยากได้แบบเมืองโบราณไม่เชิงว่าเมืองดิเขาเรียกว่าเหมือนสถานที่โบราณนะทุกคนนะ แต่ที่ผมหามามันก็ไม่เชิงว่าเป็นสถานที่โบราณซะทีเดียวหรอกนะเพราะมันแบบ spawn ไปทั่ว map อะโอกาสหาเจอก็สำหรับผมถือว่ายากนะ เพราะว่ามันยากจริงๆนั่นแหละ ก็ขอ spoil สักนิดนึงละกันนะทุกคน add-on ตัวนี้มีเพิ่มทั้งสถานที่ เพิ่มทั้งต้นไม้ แล้วก็เพิ่มม็อบด้วยนะทุกคน เป็น monster หรือว่าเป็น เอ็น พี ซี ต่างๆนานาเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย รวมๆแล้วทั้งหมด หกสิบ แบบนะทุกคนนะ แต่ผมจะมาให้ทุกคนได้ดูแค่ สิบ แบบละกัน เพราะว่ามันหาไม่เจอทุกคน มันหายากมากโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด sub กันด้วยละกันนะทุกคน ฝากฝากกันด้วยหน่อยละกันทุกคน เพราะว่าเราจะได้มุ่งหน้าสู่ สี่พัน sub กันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าทุกคน let's go man โอเคทุกคนนะ เราจะมาเริ่มกันที่จากม็อบดีกว่าทุกคน ม็อบก็จะมีทั้งหมดก็ประมาณกี่ตัวล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะทุกคนนะ เกี่ยวกับม็อบ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่หนึ่งกันก่อนละกัน เดี๋ยวผมเอามาก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนนะ ก็สำหรับตัวแรกนะทุกคนนะ มันจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย Spider Quest นะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นบอสสำหรับที่นะ มันจะมี dungeon ด้วย ลืมบอกไปว่าจะมี dungeon เกิดทั่ว map แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ทุกคนก็สุ่มหากันเอาเองละกัน ถ้าใครอยากรู้ว่ามีสถานที่อะไรบ้างก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์เครดิตนะทุกคนนะ แล้วก็เข้าไปสำรวจได้ว่ามีสถานที่อะไรบ้าง ก็จะมีมันหกรูป เอ้ยหกสิบรูปแบบนะทุกคนนะ ให้ทุกคนได้รับชมอยู่ในนั้นเลย โอเค ตัวต่อไปนะทุกคนเราก็จะเป็นซอมบี้ทะเลทรายทุกคนนะ เหมือนมัมมี่นะทุกคน ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะทุกคนนะ แล้วก็ตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อไปเหมือนจะเป็น ผีดิบ ที่ เหมือนกับเขาเรียกนะแบบแนวนอนโค้งอะวิ่งแบบโค้งนะถ้าถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวจะเล่นอยู่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอัศวินนะทุกคนนะ รู้สึกว่าจะอยู่ในสถานที่โบราณอะไรสักอย่างน่าจะเกี่ยวกับ แนวโบราณนั่นแหละเออ ก็ตัวต่อไปจะเป็นหมานะทุกคน เป็นหมาที่แบบดุร้าย แล้วก็ตัวต่อไปอีกทีนึงก็จะเป็นโจรสลัดลืมบอกไปว่าจะมีเรือโจรสลัดด้วยนะทุกคนนะ เรือโจรสลัด แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าสถานที่ที่อยู่ใน add-on ตัวนี้จะมีทั้งบนบก อากาศในน้ำนะทุกคนนะ คือแบบมีทุกๆที่ที่มันจะมีอ่ะเผลอๆในถ้ำอาจจะมีก็ได้ทุกคนนะ ใครจะไปรู้เนาะ ผมก็ไม่ได้สำรวจหมดเนาะ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนละโจรสลัดใช่ไหมใช่โจรสลัด ตัวต่อไปจะเป็นพลธนูทุกคนนะ ใช่แล้วจะเป็นพลธนูผมไม่ทราบว่าเขาอยู่บนเรือโจรสลัดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ตัวต่อไปจะเป็น villager ทุกคน เหมือนจะเกี่ยวกับ เอ้ยใจเย็นก่อน เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ก็ trade ได้ทุกคนนะ สามารถ trade ได้จะเกี่ยวกับช่างตัดไม้นะ เออ เออ โอเค เอาเถอะ เอาที่สบายใจเลย เอาว่ามันคือช่างตัดไม้นะทุกคน ก็ตัวต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับผี ก็เหมือนจะเป็นสถานที่ที่แบบ ไม่รู้สิ เป็นสถานที่โบราณที่ผีมันอยู่ได้ ไม่รู้สิว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าก็จะประมาณนี้เลย ก็เท่ดี ใช่ เท่ดี โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน แล้วก็ชุดต่อไปนะทุกคนนะ ก็ จะมีแค่สามตัวแค่นั้นแหละ จะมีอันดับแรกก็จะเป็นเหมือนจะเป็นซอมบี้ทุกคนนะ ซอมบี้รูปแบบใหม่หรือเปล่า ก็ไม่เชิงว่ารูปแบบใหม่ มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็แค่มันดูโง่กว่าเดิมแค่นั้นเอง ใช่ แกมันโง่มากเลย ซอมบี้ปกติเขาอยู่ในร่ม มันวิ่งหาร่มกัน มีแค่แกที่ตากแดด มันยากซะเหลือเกินใช่ไหมการวิ่งหาร่มเนี่ย โอ้ ท้อ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นเหมือนจะเป็นซอมบี้ ไม่สิต้องบอก skeleton เวอร์ชันซอมบี้นะทุกคนนะ ไม่ไม่ไม่ซอมบี้เวอร์ชัน skeleton มากกว่า ใช่ทุกคน ใช่ โอเค ส่วนตัวสุดท้ายทุกคนน่าจะเป็น Baby Spider ทุกคนนะ ก็โคตรจะเล็กและจิ๋วเลย ตัวนี้จะอยู่กับไอ้ตัวนั้นนะ ไอ้ไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัวนั้นเลย มันจะอยู่ด้วยกันนะทุกคนนะ โอเค พอพูดถึงเรื่องม็อบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่กันก่อนละกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาหนังสือที่จดพิกัดของผมก่อนละกัน โอเคทุกคนนะ ผมก็ได้หนังสือจดพิกัดของผมของผมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกเพิ่มมาใน Addon นี้ด้วยเช่นกัน จะเป็นต้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบนี้จะเกิดทั่วไปรวมถึงกระบองเพชรที่ยาวเหยียดนี้ด้วย ทุกคนอาจจะไม่สังเกตว่าพี่ครับ กระบองเพชรมันก็ยาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่ปกติแล้วมันยาวถึงนี่เลยเหรอวะ ผมว่าไม่นะ ผมว่าน่าจะประมาณเนี้ย ไม่ก็ประมาณเนี้ย ไม่ไม่ประมาณเมื่อกี้ หรือผมไม่ได้สังเกตเอง แต่ว่าหลักๆเลยคือมันเพิ่มเข้ามาให้มันยาวขึ้นนะทุกคน เนี่ยปกติน่าจะประมาณนี้แหละ นี่ไงสถานที่แรกนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่เลยมันก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft นะทุกคน ใช่ละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจก่อน แล้วก็ข้างในมันมีอะไร เหมือนจะเป็นกล่องหรือเปล่า นี่จะตอนกลางคืนน่าจะมีแบบผีเกิดนะทุกคนนะ แต่ต้องทดสอบ ใช่ต้องทดสอบ นี่นะทุกคนนะ จะเกี่ยวกับกลางคืน เอ่อ รู้สึกจะมีตัวอะไรเกิดไหม อ่า นี่ไง นี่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  มันเกิดแล้วทุกคน แต่ประเด็นคือ แล้วฉันจะมาที่นี่ทำไม เมื่อมันไม่มีขุมทรัพย์ หรือทรัพย์สมบัติหอกอะไรเลย ใช่ไหม ผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ แต่มันก็เป็นสถานที่ที่สวยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับเป็น time set เช้ากันก่อนละกัน เอ่อ time set นี่กำลังรุ่งสางเลย โอเค เดี๋ยวเราไปพิกัดต่อไป ก็วาร์ปมาแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเช็คดิ อ๋อ นี่ไงทุกคน มันจะเป็นเกี่ยวกับแคมป์ไฟนะทุกคนนะ เกี่ยวกับแคมป์ไฟนี่ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft ไม่รู้ว่ามันถูกเพิ่มเข้ามาด้วยตัวเกมหรือว่า Add-on แต่ผมว่าน่าจะเป็น Add-on นะ เพราะว่าใน Minecraft ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย จริงไหม จริง โอเคก็จะมีของให้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบเป็นเปล่าๆ แต่จะมีของให้ด้วย เป็นอะไรที่เจ๋งมากทุกคน จริงๆ จะมีสอง สองอันเลยนะดูดิ โอ้ เอาชีวิตรอดได้นานนะ เอาจริง โอเค เราไปดูพิกัดต่อไปเลยดีกว่าทุกคน อ่า อ่า นี่ไง จะเป็นบ้านนะทุกคนนะ จะเป็นบ้านที่ดูไม่สมประกอบเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะแบบเข้ามาแทรกอะ อารมณ์แบบลง Add-on ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็แทรกเลยอะไรเงี้ย ถือว่าเจ๋งดี ถ้าเคลียร์นิดหน่อยก็น่าจะสวยนะทุกคน โอเค เรามาสำรวจข้างในก่อนเลย ก็เป็นบ้านที่มีเหล็ก แบบโคตรดีอ่ะ จริงโคตรดีนะทุกคน มีดาบด้วย ในเตาถ่านไม่มีอะไรนะทุกคน มีโต๊ะครับ มีบ้านชั้นบนจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย อืม นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะมีน้องคนหนึ่งว่าพี่ครับมันสถานที่โบราณยังไงอะพี่ คือที่ผมเอามาให้ดูมันไม่ใช่สถานที่โบราณไง ผมหาไม่เจอ แต่ให้ผมอินเสิร์ตภาพให้คงจะท้ายๆคลิปมั้งถ้าผมไม่ลืมอะเนาะ เออ ก็จะประมาณนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูพิกัดต่อไปเลยดีกว่าเนาะ ก็ตรงนี้เลย เนี่ย ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้ทุกคนนะ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นบ้านแนวใหม่ที่ผมมามาให้ดู ก็เดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะอินเสิร์ตแบบพวกเกี่ยวกับสถานที่โบราณให้นะ ด้วยความที่แบบทุกคนเข้าใจไหมมัน มันมีเขาเรียกว่าไงแบบมันหกสิบแบบอะทุกคน ให้ผมหาทั้งหมดคงไม่ใช่เรื่อง แล้วประตูทางเข้าอยู่ตรงไหน ประตูทางเข้า ประ ประตู วัด ประตูล่ะ เอาเฮ้ย ปกติแกอยู่บ้านไม่มีประตูหรอ อ๋อ นี่ไงเจอละ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะไม่ใช่บ้านของ ของ เอ็ม บี ซี จะเป็น เป็น พีเรนเจอร์ What มีโจรสลัดด้วย เดี๋ยว อยู่นี่บ้านพักโจรสลัดแล้วเนี่ย หรือเป็นร้านเหล้า ผมว่าร้านเหล้า ใช่ มันคือร้านเหล้า ใช่ทุกคน จริงๆ ก็มีที่ปรุงยา มีกล่อง มีอะไร และเราคือกล่องตรงเนี้ยเนี่ย โอ้โห โคตรสมบัติ ก็เดี๋ยวเราไปดูพิกัดต่อไปเลยดีกว่านะทุกคนนะ ก็จะเป็น มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะทุกคน ใช่ไหม มันจะเป็นเขาเรียกไงเหมือนพิกัด อ่า Wither อะ ใช่ มันคือแบบตัวเสก Wither ผมแค่เอามาให้ทุกคนได้ดูว่า มันก็จะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบอันนั้นอย่างเดียว แล้วก็มีหมู่บ้านด้วย คือหมู่บ้านคือเกิดเยอะมาก ถ้าพูดตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ โอกาสที่ผมเจอหมู่บ้านคือแบบ เป็นเรื่องที่แบบ ยากลำบากมากอะทุกคน โอเค เรามาดูพิกัดต่อไปเลย นี่ก็จะเป็นพิกัดที่ โอ้ นี่ไง เป็นเหมือนใต้น้ำอะทุกคน พูดง่ายเหมือนใต้น้ำ เห็นไหม มันจะเป็นแท่นอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้น้ำ แต่ว่า แนะนำว่าอย่าตอนเอาชีวิตรอด อย่าคิดดำลงไปนะทุกคนนะ เพราะคุณจะเจออย่างนี้ แล้วก็จะขึ้นมาไม่ได้ ใช่แล้ว มันคือกับดักไว้ฆ่าคุณนั่นเอง เป็นเรื่องที่แบบ แซด ใช่ใช่ แซดมากเลย โอเค เราไปดูพิกัดต่อไปเลยดีกว่า พิกัดต่อไปที่ผมจะวางให้ทุกคนได้ดูนะ อ่า อืม ก็จะเกี่ยวกับบ้าน ใช่ มันเป็นบ้านอีกแล้ว ก็เอาเป็นว่าตอนทุกคนเอาชีวิตรอดด้วยตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีบ้านอยู่ เดินไปเดี๋ยวก็เจอ จริงๆ บ้านริมน้ำก็สวยดีนะ เนี่ย โอ้โห เกี่ยวกับการตกปลา ดูทรงแล้วคนนี้น่าจะ ช่ำชองเกี่ยวกับการตกปลา ไม่สิต้องบอกแบบเหมือนชาวประมงอะ อารมณ์แบบใช่ มันคือชาวประมง เออ สงสัยไม่อยู่บ้านละ ไปตกปลาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูพิกัดต่อไปเลยดีกว่า อ่า นี่พิกัดอะไรนะ อ๋อ อ่า นี่ไง ที่ผมว่าเริ่มแปลกเพราะว่าอะไร มันอยู่บนฟ้า ใช่ มันอยู่บนฟ้า แล้วก็เหมือนจะเสกเป็น อ๋อ จะเป็นไอ้ตัวที่เราไม่ได้นอนนะทุกคน ยังไม่ได้นอน อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ What อะไรอะแบบฮะ ฮะ อะไรไม่รู้ช่างมันช่างมันเถอะช่างมันเถอะ อ่าอีกแล้วอ่ะ The อะไรบรุก ใช้ไปเลย you have just to ฮะ อย่าบอกเป็น quest นะ อารมณ์เหมือนปลดล็อกอะ ไม่รู้สิมันคืออะไร แต่ช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมัน ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนภาพที่ผมจะ insert ขึ้นมาก็ ไม่รู้ว่าจะเอาสถานที่เด็ดๆขึ้นมานะ ให้ไว้ให้แบบ ไว้ให้ได้ดูแล้วก่อนจะจบไม่จบคลิปนี้แหละแบบปิดคลิปปุ๊บก็จะเอารูปภาพ insert ไม่สัก สักห้าภาพมั้งเอาที่แบบผมคิดว่ามันดีที่สุดนะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะก็ จบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันก็ฝากกดไลค์และกด sub กันด้วยนะ ใครที่แบบอยากได้ add-on เจ๋งๆใหม่ๆก็เดี๋ยวผมจะจัดหาให้ ก็นั่นแหละตามนั้นเลยเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าว่าผมได้ insert ภาพอะไรให้ทุกคนได้ดูนะก็เจ๋งดีทุกคนไว้เจอกันทุกคนบุยบุย